ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันนะครับ สำหรับฮานอยรวมนะครับ4ฮานอย ฮานอยเฉพาะกิจพิเศษ ปกติแล้วก็ VIP นะครับ4ฮานอยนะครับ แล้วก็มาดูสรุปก่อนนะครับว่าเมื่อวานเข้าอะไรบ้างนะครับ สรุป เมื่อวานล่างนะครับของเราจะเน้นแต่ล่างนะครับ เน้นแต่ล่างเมื่อวานบอกให้รูด เลขคี่นะครับ จะกลับไปย้อนดูได้นะครับ นี่ครับ4 5เข้า5 6 9เข้า9เป็นเลขคี่นะครับ แล้วก็8 5ก็เข้า5นะครับ แล้วก็50ก็ถือว่าเข้านะครับเป็นเลขคี่ก็มีเข้ามาครับสูตรง่ายๆนะครับได้ทุกวันวันนี้เข้า4น้อยนะครับแล้วก็ที่เมื่อวานเน้นเป็นพิเศษ ก็คือว่าให้รูดเป็นหลักหน่วยนะครับ5 9 5หลักเลขคี่ไปอยู่หลักหน่วยหมดเลยนะครับยกเว้นน้อยสุดท้ายนะครับโอเคนะครับ มาดูพรุ่งนี้ต่อเลยนะครับ อีกสูตรหนึ่งนะครับก็คือสูตรเลขเดิมนะครับ คนบอกออกเลขแปลกๆไม่แปลกนะครับออกง่ายมากออกเลขเดิมๆนะครับ ออกแต่เลขเก่านะครับ มันออกจริงๆนะครับอย่าง เมื่อวานนะครับนี่ฮะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเลขเก่านะครับ ก่อนหน้านี้มันก็ออกอันนี้ฮะ เมื่อวานก็เจาะเองนะครับ05ก็มาก็50ก็ถูกนะครับ อย่าลืมนะครับติดเลขเก่าไว้ทุกครั้งนะครับ มากน้อยก็ต้องติดไว้นะครับ ไม่ต้องเล่นเยอะก็เน้นเลขเก่าไปซื้อเฉพาะล่างก็ได้นะครับ อย่าไปเล่นสองฝั่งนะครับมันเยอะไป นะครับเล่นล่างก็ล่างนะครับบนก็บนนะครับ บนนิดนึงนะครับแต่ว่าของผมนี่จะล่างครับเป็นสูตรล่างนะครับโอเคเรามาดูพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ คำนี้ ล่าง แล้วก็หน่วย เป็นหน่วย ล่างหลักหน่วยนะครับโอเคนะครับ วันนี้โทษทีวันอาทิตย์นะครับ พอดีทำคลิปเมื่อวานเลยงง วันอาทิตย์นี้นะครับ ก็รูดเลขคี่หลักหน่วยล่าง ย้ำนะครับล่างแล้วก็อย่าลืมติดเลขเก่าไว้นะครับ ตัวนี้นะครับ69 69ก็คือ66นะครับ เนี่ย996มาแน่นะครับตามเลยครับ เป็นไปได้ยากที่จะไม่มานะครับ66 99นะครับ จริงๆมันก็เป็นเลขที่มาทุกสัปดาห์ละครั้งนะครับ6 99นะครับไม่66ก็99นะครับ ควรจะตามไว้เลยนะครับ แล้วก็อีกเลขหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ นี่มาทุกสัปดาห์นะครับ เลขนี้นะครับ มาทุกสัปดาห์ เราเจาะแต่เลขคี่นะครับ นี่นะฮะโอเคนะครับ แล้วก็เลขที่เป็นเลขคู่กันก็อันนี้ครับ50ต้องคู่กับ20นะครับ เสมอนะครับจำไว้ครับ คู่กันเสมอโอเคนะครับ สวัสดีครับ